สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนขออภัยด้วยวันนี้มารีวิวช้าครับผมไม่ได้ทำอะไรหรอก ฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่นะครับผม เฮ้ยทุกคนเอ้ยอ่ะก็ประเทศนี้ก็เป็นประเทศแบบว่าที่มีความค่อนข้างเหลื่อมล้ำนะอันคือผมอะพูดในฐานะที่แบบว่าผมเป็นคนเสียภาษีเนาะเออก็ถ้าเราทำงานปกติเราก็เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่ว่าจะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนรวยที่มีบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะใช้อีกแบบหนึ่งทุกคนเขาจะแบบว่าเอาทุกอย่างเข้าบริษัทใช่ป่ะเสร็จแล้วทุกคนเขาจะก็คือ อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าเคสของนายกนะอันนี้พูดถึงคนรวยแบบปกติที่เขาทำกันแล้วกันแต่บางคนอาจจะไม่รู้อ่ะมาบอกทริคตรงนี้เลยแล้วกันคนรวยคือเขาก็จะรับเงินผ่านบริษัทใช่ป่ะ แต่ว่าเวลาเขาจะเอาเงินมาเป็นเงินเดือนตัวเองอ่ะเขาไม่รับตรงจากบริษัทหรอกครับ เขาก็เอาตัวบริษัทแหละไปกู้ธนาคารทุกคนก็จะเสียดอกประมาณแบบร้อยละเจ็ดร้อยละสิบต่อปีนึกออกปะ แล้วก็เอามาใช้แทนที่เขาจะเสียภาษีร้อยละสามสิบ นึกออกไหมเขาก็เสียร้อยละเจ็ด ถามว่าภาษีหายไปไหน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนั้นแหละครับผมทุกคนก็ เราก็ต้องแบกกันไปนะครับผมใครเป็นคนทำงานก็ต้องแบกกันไปถ้าเรายังไม่แก้แบบปรับปรุงเรื่องโครงสร้าง มันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปคนรวยกับคนจนก็จะถ่างกันไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะแต่ว่าอย่างผมอ่ะคือผมอ่ะก็มีบริษัทเนาะเออก็ก็ผมก็แบบว่า พอประคองตัวได้อ่ะแบบใช้ การบริหารเรื่อง finance อะไรเงี้ยเออผมอยากให้น้องๆนะมีความรู้เรื่องการเงินเยอะๆจริงๆนะครับมันสำคัญในชีวิตตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอนาคตจนถึงเกษียณเลยนะ อยากให้หาความรู้กันนะอ่ะเดี๋ยวไว้วันหลังแบบผมก็คิดอยู่ผมจะทำคอนเทนต์เรื่องการเงินแบบ คุยกันง่ายๆนะยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับผมมาวันนี้นะครับกิจกรรมที่เราจะรีวิวนะก็ร้านพเนจร ROV Pro League ซึ่ง Pro League มันเดือดเดือดเดือดนะครับสรุปไปไปมามาทุกคนเบคอนกับทารอน แย่งที่สี่จ้ะโอ้โหทีมอื่นเหมือนจะค่อนข้างลอยลำนิดนึงแต่ไม่แน่ทุกคนทุกอย่างมันเปลี่ยนได้แต่ ซีซั่นนี้บุรีรัมย์เขาเอาเว้ย อ่ะโอเคจะเป็นยังไงก็ ไปครับแต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งคือผมอ่ะไม่ได้โปรลีกอ่ะวันนั้นผมไปกระบี่พอดีจองตั๋วไว้แล้วจะอดเลยอดดูโปรลีกเลยนะโอเคปะ อ่าโอเค วงแหวนนี้รีวิวอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใครที่อยากดูกิจกรรมโนบาระแบบดีที่สุดนะครับอัพไว้แล้วในช่องนะโอเควันนี้เราขอไปแบบเร็วๆกระชับกระชับนิดนึงครับอ่าอันนี้ผมขอดูก่อนอุ้ยถ้าตรานี้มันขาดสองอันนี้ผมซัดเลยครับผมอันนี้ ไอ ดี เพื่อนผม ซึ่ง ไอ ดี เพื่อนแต่ว่า คนเติมเงินก็คือผมเองนี่แหละนะ แม่วันนี้โอ้โห ของดีทุกคนผมบอกเลยถ้าใครยังไม่มีพวกนี้นะมันผมจำไม่ผิดมันจะได้เป็นถาวรทั้งหมดเลยนะซึ่งได้แค่อีโมจิพวกเนี้ย มันใช้ได้อย่างตึงอาจารย์ก็มาดิครับเงี้ยเออคือดีอีโมจิพวกนี้คือดีนะครับถ้ามันได้ถาวรหมด ก็โอเคเลยครับมาไปดูตารางกันครับโอ้ไม่ก็ตารางตารางน่าจะผิดอยู่นิดนึงนะทุกคน ตารางมันเพี้ยนไปหมดเลยอะนะเออ ทำไมอยู่ๆตารางมันก็แบบผิดเพี้ยนไหมอ่ะผมอันนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยคือ สิบช่องเนี่ยน่าจะสองร้อยเก้าสิบเก้าครับสิบเอ็ดช่องเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้ใน Honor Zone นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาขึ้นให้ถูกครับสิบ คือผมเข้าใจว่าเหมาวงอ่ะควรจะแบบ หนึ่งพัน สี่สิบเจ็ด นะอันนี้อันนี้ผิดถูกไงแต่จะขึ้นให้ถูกใน Honor Zone อ่ะเขามี เขามีแบบเป็นขั้นไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้โอเคไปเลยสองสี่สองศูนย์ ลุยครับผมเอาแค่สิบช่องนะเพราะว่ามาหลอดเนี่ยเข้าใจว่า ไอ ดี เพื่อนผมมีแล้วไหนขอแกะดูหน่อยดิ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันไป ไปรัวๆก่อนไปรัวๆก่อน โหเอฟเฟกต์วาร์ปก็ตึงแล้วป่ะ โอ้โหเป็นไงเป็นไง เฮ้ยมันมันเข้าตัวไปเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้อง ต้องไปกดดูนะ ช่วยตีหน่อยอย่างเงี้ย แล้วมันก็ก็คือหาไม่เจอเลยนะ เออก็ตามนั้นทุกคนแต่ว่าเพื่อนผมไม่น่ามีอีโมจิอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผม ลุยอย่างตึงอาจารย์นะเออ มันหาไม่เจอดิ มันเนี่ยนี่อย่างตึงอาจารย์โอเคถ้าหาเจอก็จะกดให้ดูนะครับผม นี่ Warp อาร์ พี แอล เป็นยังไงดูซิโอ้โห โคตรชัดทุกคนแต่นี่มันคือซีซั่นสองพันยี่สิบเอ็ดนะ โอ้โหเป็นไง Infinite Slayer ก็ อาจจะดีอาจจะดีนี่ตัวนี้ <gasps> นะครับผม คือ แค่แบบยี่สิบเก้าคูปองก็คืออีโมจิอันนึงนะคือเราเราอย่าคิดมากเลยคือทุกคนมัน ถ้าเป็นผมแบบถ้าผมไม่มีสามสกินอ่ะผมก็คงจะผมก็คงจะมาสุ่มนะเออก็โอเคสิบช่องสองร้อยเก้าสิบเก้าได้เอฟเฟกต์สามอันอีโมจิสี่อันอะไรเงี้ยนะสกินอีกนะครับ นี่ไหนวะ Abyssal Dragon หาแป๊บทุกคน นี่ Abyssal Dragon นะจ๊ะ โอเคตามนั้นไปกันต่อ ฝันดีครับน้องแน่นอนเอ้ย สกินแตกก่อนเลิศนะครับผมผมยังขาดฝันดีครับน้องช่างมันนะครับผมเราใช้อย่างตึงอาจารย์แทนนะครับผมเข้าใจว่าโอ้ยยังรอดครับผมยังขาดแบนเลิศ
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน
นี่ โอเค อ่ะก็ หายไป เท่าไหร่อ่ะสองร้อยคูปองนะ เออ ก็ตาตามที่
Athanor, I have.
คือคือชัวร์ๆสิบช่องอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองแน่นอนนะเออตามนั้นเลยสิบช่องสองร้อยเก้าสิบเก้า สิบเอ็ดช่อง เดาเดายากเลยเข้าใจว่าอืม หกร้อยเออประมาณแบบห้าร้อยเก้าสิบแปดอะไรอย่างงี้นะ เออแต่แต่แต่จะหาของที่ถูกมาให้แน่นอนนะครับผมโอเควันนี้หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจับบ๊ายบายจุ๊บผมอะ